สไตล์บ่าววุธสวัสดีครับ มื้อนี้อยู่สวนมะม่วงครับพี่น้อง มาเอาน้ำเข้ามังโมครับ รถที่สองครับ รถแรกขายหมดแล้วครับพี่น้อง ยังเหลือรถที่สองครับ พูดแล้วช่วงประมาณวันที่ยี่สิบเจ็ดครับก็จะได้เก็บครับพี่น้อง นี่รถที่สองครับนี่ ลูกสวยครับรถสองครับเพราะว่า ไว้ลูกทันครับ รถแรกก็ขายหมดแล้วครับ โซนนะคุณครับ รถแรกลูกบ่ใหญ่ครับเพราะว่าไว้ลูกบ่ทันครับเอาลูกบ่ทัน ก็เลยเฮ็ดเฮ็ดให้ลูกมัน บ่สมบูรณ์ครับ มื้อนี้ก็ลมแฮงพี่น้องขออภัยนะครับเด้อ เสียงลมครับลมหนาวมาครับ อุณหภูมิลดลงวูบๆเลยครับพี่น้อง หนาวแห้งทั้งหนาวทั้งลมครับ ขนาดสิบโมงกว่าแล้วครับสิบโมงสิบเอ็ดโมงยังหนาวอยู่พี่น้อง ไปกินแล้วก็ติดใจครับแตงโมสไตล์บ่าววุธครับพี่น้อง ความหวานนี่สุดยอดเลยครับ อยากให้มันหวานก็ใส่ปุ๋ย ก่อนที่ลูกมันสิ ขยายโตครับประมาณซ้ำกับปั้นนี่ครับใส่ปุ๋ยหวานเข้าไปครับพี่น้อง ล็อตนี้ก็พอกันพ้นแล้วครับปีใหม่ครับ เก็บวันที่ยี่สิบเจ็ดครับพี่น้อง เอาเมื่อพักไว้ก่อน สองมือครับ ค่อยเอาออก ไปขายครับ เนี่ยเสียงน้ำไปน้ำจี๊ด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 ก็เป็นน้ำพุ่งครับเนี่ย ลมแห้งเลยลมแห้ง ปลูกง่ายครับแตงโมครับ ถ้าเอาลูกทันนี่ก็โอเคพี่น้องลูกมันสิใหญ่ครับ นี่ครับ ตอนนี้กำลังปล่อยน้ำเข้ามาอยู่ครับ เสียงน้ำฉีดใส่พยางจี๊ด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 อยู่พี่น้อง เนี่ย สังเกตลูกครับพี่น้องใหญ่ครับ สี่ห้าโลขึ้นครับล็อตนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวพอดีเอาไปขายช่วงปีใหม่ครับ ผู้คนขึ้นมาจากกรุงเทพกรุงไทยพี่น้อง ก็สิได้ขายเนี่ยนะครับช่วงปีใหม่ครับพี่น้อง นี่ครับ สวยงามครับพี่น้อง โตปิโด ให้น้ำก็ไม่ได้เข้าดูครับพี่น้อง ใส่อาทิตย์ละ สองเทื่อครับ ใส่บ่นานครับ สามสิบนาทีก็พอแล้วครับเนี่ย ว่าแตงโมบ่ค่อยมักน้ำปานใดครับ เดี๋ยวก้อนเก็บนี่ก็สิงดน้ำจัก ห้ามือครับ ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอครับพี่น้อง แล้วก็ลูกใหญ่ประมาณ ซ้ำกับปั้นนี่ก็ช่วงมันขยายผลนี่ก็ใส่ปุ๋ยหวานนำเข้าไปครับพี่น้อง อ่าเพิ่มความหวานพี่น้อง ทางนี้มั้ย ใส่โฟมฮองพี่น้อง ว่ายัน ใส่ดินมันสิมาเจาะครับ อันนี้พันธุ์นี้พันธุ์ แปลกปลอมมาพี่น้อง มีลูกหนึ่งครับ แปลกปลอมมา อ่าโอเคครับผมคลิปนี้ครับพอกันครับปีใหม่ครับสำหรับล็อตนี้พี่น้อง ละแวกนครพนมครับ มาซื้อได้ครับอยู่ตลาดสดบ้านหนองฮีครับ แตงโมสไตล์บ่าววุธครับความหวานรับประกัน หวานแน่นอนครับ พอกันคลิปหน้าพี่หน้าครับผม คลิปนี้อยู่ดีมีแฮงสุขุสุคนครับ สบายดีสวัสดีครับ